โอ้เอาแครอทมาฝาก อยากให้เธอได้กิน ผักมีวิตามิน ไม่ต้องกินขอแพง แก้มของเธอจะแดง แดงเหมือนสีแครอทลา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 เพื่อนฉันเป็นชาวเขาชาวดอย ตัวน้อยน้อยหน้าตาใสใส มีลมเย็นไม่ต้องมีพัดลม เอาใจส่งมาช่วยเสมอ โอ้เอาแครอทมาฝาก อยากให้เธอได้กิน ผักมีวิตามิน ไม่ต้องกินขอแพง แก้มของเธอจะแดง แดงเหมือนสีแครอทลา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 โอ้เอาแครอทมาฝาก อยากให้เธอได้กิน ผักมีวิตามิน ไม่ต้องกินขอแพง แก้มของเธอจะแดง แดงเหมือนสีแครอทลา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 โอเค bye bye ก่อน bye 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 ก่อน bye bye โอเค